แม่เฮียงก็เลยจำบ่ได้
จำบ่ได้
คือว่างวดก่อนนี่ผิดแต้มหนึ่ง
พี่แต้มมันก็ได้อยู่ <laughs> ซื้อ
ผิดแต้มหนึ่งก็ได้อยู่คือเก่า
ซื้อขึ้นซื้อลงแหล้วเนาะ
โอ้อืม
ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
อ่าซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ก็ได้อยู่ แม่นได้ลอตเตอรี่
อืม
ได้อยู่
อืมงวดก่อนปกติแล้วมาขอกับปู่นี่เพิ่นเป็นเลขล่างเลขบนแม่เฮียง
เลขบนนี่ล่ะ
เป็นเลขบนบ่
แม่น
อืม
มันก็เลขล่างก็เลยเอาลงก็เลยได้เลขล่างงวดหนึ่ง
เอางวดงวดที่แล้วนี่เป็นเลขล่าง
เลขล่างได้
อืม
ลอตเตอรี่
แม่นแปดศูนย์บ่
จังว่าจำบ่ได้
คือศูนย์แปดคือตัวใดเกาะจำบ่ได้เนาะ
มันได้ตัวใดจำบ่ได้แต่ว่าได้อยู่ได้ล่างนั่นล่ะได้อยู่สามใบ
อืม เออ ได้อยู่สามใบ
แม่น
โอ้งวดนั้นมาแต่ว่า
กับได้อันนั้นเด้ได้อันสามตัว
ตัวไหน
สามตัวลอตเตอรี่สามตัวได้สองใบ
โอ้สามตัวทั้งอัน
แม่น
ทั้งหลังทั้งหน้าน่ะ
ทั้งหน้า
ทั้งหน้าน่ะโอ้ไปไปออกเลขหน้า
แม่นได้ได้ เอาเลข
โอ
ได้สามตัวได้ส่วน
้ อืม
ตอนนั้นได้สามตัว
โอ
มันก็มาได้ล่างนำ
้แล้ว อืม
ก็ได้อยู่ได้ทั้งล่างทั้งสามตัวล่ะช่วงนั้น
เออ
ได้อยู่
ได้ทั้งล่างทั้งบนอืมหก
มาบ่ได้ก็บ่พลาดจักเทื่อดอกก็ได้อยู่เรื่อย
สามเดือนสี่เดือนมาทีหนึ่งเพิ่นให้ขอ
แม่น เพิ่นให้แต่ว่าคันมึงหันของเพิ่นให้ตรงๆเนาะ
เออ
ให้สองตัวสามตัวเนาะเพิ่นให้
เออ
ก็ได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
หมายว่ามาขอค่ารถเพิ่นกลับบ้านว่าเถอะ
แม่นเพิ่นให้ค่ารถ
อืม เออเพิ่นก็ให้แต่ค่ารถอีหลีครับพี่ครับผมค่ารถก็โอ้ยแพงให้หลายเลยเนาะสามใบก็หมื่นกว่าแล้วเนาะค่ารถก็ได้อืม
แม่น ค่ารถก็นั่งรถไฟมันก็แพงกันล่ะ
เออ
<laughs>
เออทั้งนั่งรถไฟทั้ง
นั่งรถไฟก็บ่แม่นไปกลับก็บ่แม่นเท่าใดล่ะ
เออทั้งนั่งแท็กซี่อีก
ยังแท็กซี่อีก
อ๋ออืม
ไปกลับก็หลายบาทอยู่
เออ
ไปเทื่อเทื่อ
มื้อนี้แม่เฮียงขอค่ารถแล้วขออ่า
สิพาค่ารถกลับบ้าน
ค่าน้ำมันให้พ่อไหวนำเด้ออืม
<laughs>
เพราะว่ามาไกลเด้ต้องเสียค่าน้ำมงน้ำมันเด้มาหาปู่เพิ่นเนาะครับ เอฟ ซี ครับผมอืมแม่เฮียงสิพาไป
พาขอ
อ่าขอโชคขอลาภนะครับเด้อด้วยการจุดธูปเนาะ
แม่น
เป็นเลขธูป
เป็นเลขธูปตลอดละเลขธูปน่ะ
อืม ฮะ
ก็ได้ทุกงวดละแต่เป็นเลขธูปนะ
พอจุดธูปปุ๊บนี่แม่เฮียงลงมาปุ๊บแม่เฮียงก็สิมาเหมาลอตเตอรี่เลยเห็นบ่
แม่น
เออปกติแล้วเคยมาเหมาลอตเตอรี่คืองวดนั้นคือยังว่าได้หลายแท้แรกๆมาครั้งแรกอ่ะ
โอ้ยได้ดีนั่นแหล้วได้สิบสี่เนาะ
เออ
สิบสี่ก็ก็ว่าได้หลายได้หลายแล้วก็เลยให้บ่ไหวเนาะก็ว่า
ได้ฮอด โอ้ได้ได้ได้สามตัวบนนำ
แม่นก็ได้ก็เลยว่าเออก็บ่เอาดอกบ่ไหวจะจ่ายโลดเงิน
เออ
สิบสี่น่ะได้เต็มๆไปแล้ว
โอ้ตอนสิบสี่น่ะ
แม่น
เออตอนนั้นมาครั้งแรกบ่
ได้ มาครั้งแรก
อ๋อ
ได้สิบสี่
เพิ่งมาเห็นปู่หลุบครั้งแรก
แม่นได้สิบสี่เต็มๆเลยแหล้ว
เออ
อันงวดหลังมาก็ได้สามตัวเนาะ
โอ
สามตัวสองตัว
้ เออในสามตัวสองงวด
แม่นได้เรื่อยๆ
โอ
บ่พลาดดอกมาหาปู่หลุบน่ะ
้ เออมาหาปู่หลุบเราบ่มีพลาดจักเที่ย
ตอนนั้นมันเห็นพ่อรองเด้
เด้
บัดนี้มาหลังๆเห็นพ่อรองก็ได้แค่สองตัวสองตัวแล้วมาให้สามตัวเนาะเหลือสองตัว
อืม อันปู่หลุบให้นี่สามตัว
แม่นปู่หลุบให้สาม
คันพ่อรองนี่ให้แค่สองตัว
แม่น
อ่าไปเว้ากับพ่อรองแล้วบัดนี้ว่าปู่หลุบเพิ่นสิให้ตัวใดท่านบ่
แม่นขอ
ขึ้นไปนี่สิเว้ากับพ่อรองก่อนบ่
สิบ่เว้าสิเว้ากับปู่หลุบก่อน
เว้ากับปู่หลุบก่อน
แม่น
เอ้าคือบ่ไปถามพ่อรองก่อน
ถามพ่อรองก่อนค่อยมาทีหลังเราสิให้สองตัวตรงกันบ่
ฮะ เออ
เราสิตรงกันบ่
โอ้ เออสิไป
แต่ว่าถามปู่หลุบก่อนสิถามพ่อรองสิได้ตรงกันบ่สินะ
เออ อืม สิได้เอาห่มไปนำบ่นี่
เอาไปแล้วเนาะมันร้อน
ติ มันร้อนแม่นบ่
เออไปจั่งใดบ่ร้อนก็ดอก
อืม
มันแดดร้อน
เออมันแดดร้อนแรงต้องเอาห่มไปนำครับ
จั่งซี้เอ้ย
เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเดี๋ยว
เก้าโมงสิบโมงแล้ว
เวเวลาไปอั่น
จุดธูปมันสิร้อน
เออจุดธูปมันร้อนเนาะครับเนาะอืมเอาเดี๋ยวนี้ก็ผู้มาขอกำลังเคาะระฆังอยู่ครับ
บ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้
เอฟ ซี ครับผมเอาแม่เฮียงไปพาไปขอจากปู่หลบแม่บัดนี่ เอาแม่เฮียงย่างก่อนเลยไป
ย่างก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
รถกำลังลงเขาลืมๆครับกำลังขึ้นกำลังลงนะครับเนาะ ครับบรรยากาศจักหน่อย เอาที่ครับผม นี่คือเฮามาเฮาต้องมาบูชา เอา อ่า เครื่องบูชาคือหมากพลูบุหรี่เนาะครับเนาะเตรียมขึ้นไปให้ปู่เพิ่นพร้อมครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ามา ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยเนี่ยครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี อธิษฐานเอาพร้อมๆกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอธิษฐานเราไปกับแม่เฮียงครับขอโชคขอลาภมื้อนี้สิได้หน่อยได้ได้ตัวดีสามตัวหรือสองตัวนะครับเนาะขึ้นอยู่กับเลขธูปเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าขึ้นอยู่กับเลขธูปของแม่เฮียงวันที่จุดเนาะครับเนาะ อ่าสิเป็นสามตัวสองตัวกระทับเบิ่งครับเดี๋ยวนี้กำลังถวายอ่าเครื่องสักการะบูชาต่างๆครับ เอฟ ซี ครับผมที่นำมาอ่า ขอกับปู่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ฮะ
อยู่ข้างในได้
เออยืนอยู่หันละ ครับ มันห่อนครับไม่เฮี้ยงคนเลยอยู่ไม่ย่ำไม่ยัง ครับ จะมี มายังไม่จากไรนะ ออกแดดเลย ออกแดดเลย
โอ้ย
เออเอา เอาครับ เอฟ ซี ครับผม ออกแดดให้พอดีนะครับเนาะ โอ้มีแมวใหญ่พร้อมครับ เอฟ ซี ครับผม กำลังลุ้นตัวเลขอยู่ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับสิบตัวใด ไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางสิเป็นตัวใดครับมี
ดูคลิปเลยพี่น้องก็จะโทรมาหา
ไม่เฮียงคนกำลังเล่งกำลังเล่งเล่งตัวเลขอยู่
ไม่เห็นหกแล้ว
เอฟ ซี เห็นบ่ครับ
อืม
มืดแห้งนะ คันบ่มืดก็บ่ได้มันบ่มันบ่ห่มบัดนี้ อืม อืมเอา เห็นบ่น้อย เอฟ ซี เนาะมองไฟลุกๆก่อนเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ มองไฟลุกๆอยู่หั่นละ เอ้าเห็นนี่ดอกเว้ย หกแล้วตัวแรกครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าตัวแรกเป็นหกแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ปะเนี่ยเนี่ยอาจจะเลขเบิ่นมาอีกเรื่องวันนี้ก็ได้
ตรงเงินหนึ่ง
อ่าเป็นหกหกนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ มาลุ้นตัวสุดท้ายว่าสิเป็นหยังนะครับเนาะ หกหกหยังครับ อืม
หกหกหนึ่งก็หนึ่งเลย
อืม แสดงว่าเพิ่นที่ย่ำให้ขั้นหกหกก็ได้ อืม
สี่ศูนย์ว่ะ
เอาเลขหยังเลขสี่
สี่เลขศูนย์
เลขสี่แล้วนะ
บ่เลขสี่บ่เนี่ย
เห็นบ่
แม่นบ่
สี่หรือศูนย์วะ
ศูนย์ เอารุ่นกันเอา
เอาครับ เอฟซี
พี่รุ่นกันไม่เฮี้ยงว่าศูนย์นะ
ครับ อ่า
ถอยว่าสี่ ไม่เฮี้ยงว่าศูนย์ ทำไมออกคือกันแต่ศูนย์ ศูนย์นี่พ่อใหญ่
ฮะ
ศูนย์
อืมยังบ่ทันได้เบิดครับอยู่ที่ครับยังลุ้นอยู่
ศูนย์หกหก
อืม
ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อืมเลขศูนย์นี่ติ
อืม ศูนย์
อืม เอา
ศูนย์หกหกศูนย์
สรุปเราได้เลขศูนย์ครับพี่ครับผมเป็นหกหกศูนย์แม่นบ่ล่ะ
หกหกศูนย์เออ
หกหกศูนย์ครับพี่ครับผม หกศูนย์เก้าศูนย์นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวสิไปฟังมีเฮียงสิ คุยกับพอลองก่อนนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับโอ้
หนึ่งหกหนึ่งห้า
เออ
หนึ่งเก้าก็ว่าไป
อืม คันแม่นนั่น
หนึ่งแท่นหนึ่งแท่นศูนย์ได้สิ
อ๋อ
ศูนย์แท่นเป็นหนึ่งก็ได้
อืม
เนี่ยซื้อขึ้นซื้อลงแบบนี้
อ๋อตัวตัวแบบนี้สีซื้อขึ้นสู่ลงเอา
แม่น
เป็น
ซื้อเอาตรงๆซื้อขึ้นซื้อลงศูนย์แท่นหนึ่งแท่นศูนย์
ขึ้นลงนี่คือตัวใด
ขึ้นลงกับหนึ่งดิเอาหนึ่งใส่แท่นศูนย์ไป
หนึ่งหนึ่งใส่ก็เป็นหก
หนึ่งเป็นหกหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ๋อ
แม่นมันก็เป็นลักษณะ
อ๋อ
ตรงๆบางทีมันก็เพิ่นให้ขึ้นให้ลงเนาะ
เออ
แต่ตรงๆมันก็บ่ได้
นี่ปกติมันบ่ขึ้นบ่ลงบ่แม่นบ่อยู่นี่
บ่ขึ้นบ่ลงก็ซื้อกันไว้มันหันมันก็ขึ้นขึ้นลงลงของเพิ่นอยู่
อ๋อ เออ
มันจะเอาตรงๆบางทีเพิ่นสิให้เปลี่ยนใหม่ก็บ่ฮู้
เออ อืม
ต้องเอาขึ้นเอาลงไว้ตรงๆบ่ได้
อ๋อ เออ
ที่มีเฮียงได้ก็เอาขึ้นเอาลงนั่นล่ะไว้
อืม
กันไว้
ไม่ไม่เฮี้ยงสิกัดไว้จังซั่น
แม่นมันจะเอาตรงๆมันก็
อืม
บ่แม่นก็ต้องเอาแบบกันกัน
เออ เออ
หน่อย
กันไว้จักหน่อยว่าติ
แม่น
อืม พอลองมื้อนี้บ่เห็นเล่นบ่
แล้วเราไปใส่
อืมวันเราวันมาบ่
มามาแล้วเราไปกัน
อ๋อ
ซ้ายซ้ำเราไปอยู่ดอก
เด้
เราไปใส่
อืม
ไปข้างล่างไปใส่ ไปเห็นแล้วก็นั่งเดียว
แม่เฮียงเพิ่นมาขอโชคให้เฮาเด้อครับเด้อเอฟซี
คนบ่หลายแล้วก็บ่ใคร
ครับผมเป็นเลขธูปคือมีจุดเทียเดียวคือหกหกศูนย์
หกศูนย์แล้วก็หกหกหนึ่งหกหนึ่งอันนั้น
อ่าตัดสองตัวก็มีหกศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งเก้า
แล้วก็มีหกหกมีเก้าเก้ามีหกเก้าอ๋อมีหกแต่มีหลายเด้อครับ
ตัด
เอฟ ซี ครับผม มันเคยเปลี่ยนได้มันบ่ล่ะก็เลยกันเอาไว้
แม่นเอาขึ้นเอาลงเด้ออย่าสิเอาตรงๆเด้
อ่า อ่ากันเอาไว้ครับ
แต่ว่าไม่เฮี้ยงได้ผู้เดียวบ่แม่นได้ไม่เฮี้ยงก็เอาขึ้นเอาลงไว้
เออ เอาไม่เฮี้ยงยกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแนวบัดนี่
แล้วก็ได้เขียนหนึ่งเก้า
ครับเอฟซี ครับผม อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะของแม่เฮียงครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
ตัวนี้มักสองตัวหรือสามตัวแม่เฮียง
มักสองตัว มันตรงกับมันเกิดเจ้าของ
มักสองตัว
แม่น
สองตัวนี้หกศูนย์นี่ดิ
หกศูนย์
อ่าหกศูนย์ก็ขึ้นก็ขึ้นเป็นหกหนึ่งดิ
หกหก แม่น หกหนึ่งเก้าหนึ่งหัวขึ้นหัวลง
อ๋อ อ๋อครับผมเอาเอาหัวขึ้นหัวลงด้วยครับเด้อตามแม่เฮียงล่ะครับ เอฟ ซี ครับ อ่า แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ
เอาไปกันในโหลดหนึ่งเก้า
อ่า
หนึ่งเก้าหนึ่งหกกันในโหลด
อ๋อกันไว้รถดิ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณแม่เฮียงนะครับผมสวัสดีครับ
นี่จ้า